มารับพลังงานมหัศจรรย์จากโลกของ ghibli ไปด้วยกันนะคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ คลิปนี้พลอยก็จะพามาแอบส่องงาน The World of Studio Ghibli Animation Exhibition 2023 ที่จัดที่กรุงเทพมหานครกันค่ะ งานนี้ก็จัดที่ Central World Live นะคะ ชั้น 8 ที่ศูนย์การค้า Central World ค่ะ จัดแสดงถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ แล้วสิ่งที่พลอยจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ บางเรื่องพลอยก็ได้มีดูมาบ้างอ่านมาบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่research มาจากเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือเข้าใจ ghibli นะคะ ของสวนเงินมีมาค่ะอ้อจะบอกว่าวันที่พลอยมาเนี่ยพลอยมาวันธรรมดานะคะ เป็นรอบเช้าคนก็จะไม่เยอะมากค่ะ ถ่ายรูปไม่ได้แย่งกันนะคะ ก่อนเข้างานก็แนะนำว่าให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าด้านในไม่มีห้องน้ำค่ะ แล้วงานก็เป็นการเดินแบบ one way ค่ะ ในงานก็จะเป็นการจัด exhibition ที่มาจากแอนิเมชันทั้งหมด 10 เรื่องนะคะ อย่างเรื่องแรกเนี่ยก็คือ Howl's Moving Castle นะคะ ปราสาทเวทมนต์ของ Howl ค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นปราสาทของ Howl ที่มันจะขยับตลอดเวลานะคะ เคลื่อนที่ตลอดเวลาแบบไม่เคยหยุดนิ่งเลย ซึ่งในงานเนี่ยก็จะให้เราได้เห็น ตัวปราสาทนี้นะคะ ที่มันขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวการผจญภัยของหญิงสาวนะคะ ที่ชื่อว่าโซฟีด้วย คือเขาก็จะมีความรักที่แบบแอบซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบเนาะ แล้วก็ ตัวเรื่องเองเนี่ยก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะชอบตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็นด้วยนะคะ Laputa Castle in the Sky พลิกตำนานเหนือเวหานะคะ เรื่องนี้ก็จะมีซีนของสาวน้อยชีต้าที่หนีโจรสลัดแล้วพลัดตกลงมาจากเรือบินด้วยนะคะ ซึ่งจี้ที่น้องสวมอยู่เนี่ยก็ส่องแสงขึ้นทำให้นางลอยได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆล่วงตกลงมา จากฟ้าเหมือนดาวตกค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เล่าประเด็นเกี่ยวกับสงคราม สิ่งแวดล้อม การใช้ชีวิตแบบผิดธรรมชาติ จากการใช้วิถีชีวิตแบบชนบทใช้พลังงานสะอาด แล้วก็กลายเป็นแบบมีโรงงาน มีควันดำ มีการขุดเหมือง เข้ามา แล้วก็ที่พิเศษที่สุดสำหรับแฟนๆ ghibli ชาวไทยค่ะ ก็คือว่าในงานนี้จะได้พบกับฉากลาปูต้านะคะ ปราสาทกลับหัวจากเรื่อง Sky in the Castle เนี่ย เจ้าปราสาทอันนี้นะคะ ก็มาจัดแสดงเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพด้วยค่ะ ว้าวซ่าเป็นที่สุดอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นของจริงนะคะ และเหตุผลที่ดิฉันมางานนี้ก็คือยายน้องแม่มดกิกิค่ะ เรามาตาม Kiki's Delivery Service นะคะ หรือว่าแม่มดน้อยกิกิของเรานั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่ทำให้แบบพลอยตัดสินใจมาที่งานนี้เลยนะคะ เรื่องราวของแม่มดน้อยกิกิเนี่ยก็คือว่า น้องอ่ะเป็นแม่มด แล้วก็ตอนที่อายุครบ 13 ปีอะค่ะ ก็ถึงเวลาที่แบบจะต้องออกจากบ้านเดินทางไปค้นหาตัวเอง หาพลังพิเศษของตัวเองนะคะ ซึ่งกิกิก็มีคุณแม่เป็นแม่มดค่ะ เป็นนักปรุงยาสมุนไพรเนี่ยที่แบบเวลาอารมณ์ไม่มั่นคงเนาะ ก็จะทำไอ้หลอดปรุงยาเนี่ยระเบิดได้ แต่ว่ากิกิค่ะไม่ได้เลือกที่จะเป็นแม่มดปรุงยาเหมือนคุณแม่ตั้งแต่แรกนะคะ ก็เลยออกเดินทางจากบ้านมาจนบินมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงเมืองเมืองหนึ่ง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้นะคะ เพื่อที่จะประกอบอาชีพส่งของหรือ Delivery Service นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องก็ได้มาพักอาศัยอยู่กับเจ้าของร้านขายขนมปังผู้ใจดีนะคะ ที่ให้ที่พักด้วย แล้วก็สามารถที่จะรับลูกค้าในการทำ Delivery Service จากที่ร้านขนมปังด้วยค่ะ ซึ่งในงาน Exhibition นี้นะคะ ก็จะได้เห็นหลายๆฉากที่เกิดขึ้นในแอนิเมชันตอนที่1นะคะ ของ แม่มดน้อยกิกิด้วย เรารู้สึกว่าแบบตัวพระเอกอะวนเวียนวนเวียนอยู่กับโซนของแม่มดกิกิเนี่ยหลายรอบมาก รู้สึกว่าน้องให้พลังงานได้อย่างดีอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ กิกิเองเขาก็มีแมวคู่ใจนะคะ ชื่อว่าจิจิค่ะ ที่สามารถสื่อสารภาษาคุยกันได้นะคะ และในงานนี้เองค่ะ เราก็ได้เจอ Family Portrait ของจิจิด้วยนะคะ น่ารักมากเลย พี่หมูใจดี Porco Rosso ก็มานะคะ ในงานเนี่ยเราก็จะเห็นฉากเปิดเป็นพี่หมูนอนขี้เกียจอยู่แบบนี้เลยค่ะ ก่อนจะกลายเป็นหมูนะคะ ก็เคยเป็นคนมาก่อนค่ะ เป็นทหารอากาศอิตาลีนะคะ แต่ว่ามากลายเป็นหมูเนี่ยตอนที่ออกตรวจการแล้วดันถูกข้าศึกจำนวนมากมาบุกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ แล้วเขารอดมาได้คนเดียวนะคะ ก็เลยกลายเป็น Porco Rosso หมูแดงด้วยความละอายใจที่ บินหนีคนเดียวเนาะ ส่วนเรื่องพระนางเนี่ยก็จะให้อารมณ์แบบ Beauty and the Beast นะคะ แต่ว่าเป็นนักร้องผู้เซ็กซี่กับพี่หมูผู้ใจดีค่ะ เรื่องถัดมานะคะ ไม่มีไม่ได้เลยค่ะ แอนิเมชัน My Neighbor Totoro นะคะ หรือ โทโทโร่เพื่อนรักค่ะ ซึ่งเป็นตัวละครที่ทำให้เราหลายๆคนได้รู้จักกับ studio ghibli เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวใสๆของเด็กๆ2คนเนาะ ซาสึกิกับเมนะคะ ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่ในชนบทนะคะ จริงเรื่องนี้ก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคนดูค่ะ ปลูกฝังความเอื้อเฟื้อต่อกัน แล้วก็มีการปลูกป่าโทโทโร่ขึ้นมาจริงๆในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และสิ่งที่จัดแสดงในงานที่พลอยชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ เซตนี้ค่ะของโทโทโร่ค่ะ เขาจำลองเหมือนเป็นถ้ำค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีรูอยู่แบบหลายรูมากนะสำหรับผนังถ้ำนี้นะคะ พอเราส่องเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นโทโทโร่นอนอยู่ข้างในรูในถ้ำนั้นค่ะ ซึ่งเวลาที่เราส่องเข้าไปในแต่ละรูเนี่ยเราก็จะเหมือนแบบเห็นมุมแต่ละมุมที่แตกต่างกันนะอันนี้มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยดีมากๆเลยน่ารักมากๆ และนอกจากเซตที่จะเป็นถ้ำที่โทโทโร่นอนอยู่นะคะ ใน Exhibition เนี่ยก็มีฉากที่ซาสึกิไปยืนรอพ่อที่ป้ายรถเมล์ค่ะ แล้วก็แบกเมย์ไว้อยู่บนหลังนะคะ พอเห็นโทโทโร่เดินมายืนข้างๆเนี่ยก็มีน้ำใจให้ร่มโทโทโร่ในการกันฝนด้วย ซึ่งฉากเนี้ยก็จัดเซตเอาไว้ให้เข้าไปถ่ายรูปด้วยค่ะ แอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกนำมาจัดแสดงเอาไว้ในงานนะคะ ก็คือ Pom Poko ทานุกิป่วนโลกค่ะ ก็คือถ้าเอาตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะคะ ทานุกิเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์แปลงร่างได้ เรื่องราวของแอนิเมชันเรื่องนี้ค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบว่าเราจะเห็นการลุกล้ำธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ทานุกิเนี่ยที่เคยอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ สงบสุข ก็กลายเป็นว่าบ้านหายไป ไม่มีอาหาร แล้วก็เริ่มที่จะโกรธแค้นอยากจะเอาคืนค่ะ มันก็เลยก่อเกิดเป็นสงครามป่วนมนุษย์นะคะ แต่ว่าทานุกิเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดค่ะ ก็เลยพยายามที่จะปรับวิถีชีวิต ฝึกวิชาแปลงร่างแล้วก็ศึกษามนุษย์ค่ะ เรื่องมันก็จะสนุกตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ว่าแต่ละครั้งที่ทานุกิเนี่ยมีการออกไปปฏิบัติภารกิจนะคะ เราก็จะคอยลุ้นไปกับภารกิจต่างๆของเหล่าทานุกิเหล่านี้ด้วยค่ะ Princess Mononoke นะคะ เจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพร ก็เป็นเรื่องราวที่เจ้าชายจากดินแดนฝั่งตะวันออกนะคะ ที่ใช้ชีวิตแบบเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ จะต้องออกจากหมู่บ้านมาเพื่อล้างคำสาปค่ะ แล้วก็ได้มาพบกับเจ้าหญิงโมโนโนเกะนะคะ แห่งป่าตะวันตก ได้พบหมาเทพกวางเทพ ความเครียดแค้นจากฝั่งธรรมชาติที่ป่าถูกทำลายค่ะ และเรื่องนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ Spirited Away ค่ะ มิติวิญญาณมหัศจรรย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดังมากๆเรื่องหนึ่งของ studio ghibli เลยค่ะ เรื่องนี้ก็ได้รับรางวัลเยอะมากๆนะคะ เป็นเรื่องของจิฮิโร่ค่ะ เด็กหญิงวัย 10 ปีนะคะ ที่กำลังเดินทางย้ายบ้านใหม่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่า ดันหลงเข้าไปในอีกมิติหนึ่งโดยบังเอิญค่ะ พ่อแม่ก็ถูกสาปให้เป็นหมูนะคะ เธอเองเนี่ยก็เลยต้องติดอยู่ในมิติที่เต็มไปด้วยภูตผีและเรื่องราวมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ ต้องเข้าไปทำงานในโรงอาบน้ำนะคะ คือเรารู้สึกว่าฉากที่เขาเอามาแสดงใน Exhibition เนี่ยค่ะ มันมีฉากเด็ดๆเยอะมาก ที่เรารู้สึกแบบ พอไปดูอ่ะ รู้สึกกลัวจริงเหมือนกันนะ แล้วบางฉากเนี่ยก็คือว้าวมากค่ะ อย่างฉากนี้นะคะ เป็นฉากอาหารวิญญาณที่เซอร์ไพรส์ก็คือ ต้มยำกุ้งค่ะทุกคนคือเขามีต้มยำกุ้งอยู่ในเซตอาหารวิญญาณนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกชื่นชมในความญี่ปุ่นมากๆนะคะ ที่เขาใส่ใจรายละเอียดในการที่จะแบบ localize งานนี้จริงๆ แล้วก็มีฉากที่ให้เราเนี่ยไปนั่งถ่ายรูปนะคะ ก็คือซีนรถไฟแห่งวิญญาณค่ะ เขาก็จะมีเว้นที่ว่างข้างๆ ให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปได้นั่งใกล้ชิดกับคาโอนาชิด้วยค่ะ แล้วในงานเขาก็มีเหมือนเป็นพาสปอร์ตค่ะ ให้เราได้เล่นสนุกๆด้วยนะคะ ในการสะสมสแตมป์ในแต่ละจุดที่จัดแสดงค่ะ ก็ถือเป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกเพลินๆนะคะ แล้วก็เหมือนได้ของที่ระลึกกลับมาด้วย ซึ่งพลอยเองก็มีการสแตมป์ผิดจุดนะคะ <laughs> ก็มีการทั้งสแตมป์เกินสแตมป์ขาดนะคะ มั่วไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงความ enjoy ในตอนที่เล่นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เราเนี่ยมาด้วยความที่อยากจะมาเจอน้องกิกินะคะ ดิฉันก็เดินวนไปวนมาค่ะ กลับมาหาน้องอีกรอบนึงก่อนที่จะออกจาก Exhibition ไปนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาแล้วอยากจะถ่ายรูปนะคะ แนะนำว่ามีเพื่อนมาด้วยก็จะดีมากค่ะ เพราะว่าพลอยเองเนี่ยไปคนเดียวนะคะ ก็อาศัยสตาฟที่อยู่ที่งานนะคะ หรือไม่ก็ คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ ช่วยถ่ายให้บ้างนะคะ และถ้าใครเอารถไปนะคะ ก็สามารถจอดที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้ปกตินะคะ รู้สึกว่าจะปั๊มบัตรได้ถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้พลังงานบวกกลับไปมากๆนะคะ มันแบบ ยิ้มยิ้มสดใสสดใสอะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะกลับมาดูมาอ่าน ผลงานของ studio ghibli เพิ่มอีกหลายเรื่องเลยค่ะ และแน่นอนนะคะก็จะมีโซนที่เป็น merchandise ค่ะ ขายของที่ระลึกนะคะ ให้เราได้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะพลอยก็พยายามใจแข็งมากค่ะ ในการที่จะไม่เสียเงินนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้โปสการ์ดกลับมาเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นที่ระลึก แต่ถ้าใครนะคะ ดูแล้วเนี่ยอยากจะไปซื้อหนังสือมาอ่าน ก็สามารถที่จะไปดูที่คิโนคุนิยะได้ค่ะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็จะมีโซนที่จัดหนังสือของ studio ghibli เอาไว้โดยเฉพาะเลยค่ะ เท่าที่พลอยแอบไปส่องมาเนี่ย เหมือนว่าจะมีครบทุกเรื่องเลยนะคะ มีทั้งเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ แล้วก็เวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ ใครแบบว่าติดอกติดใจเนาะก็ลองไปหาซื้อกลับมาดูได้ค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแอนิเมชันนะคะ เข้าใจว่าใน Netflix ก็มีหลายเรื่องที่ on อยู่แล้วด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้อ่านได้ดู หรือว่าได้ไปงานนี้มาแล้วนะคะ ก็แวะมาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย